สวัสดีครับพบกับลุงพรคนเดินป่าอีกแล้วนะครับ วันนี้ลุงพรก็ได้มาเจอนะครับ มาบ้านลูกสาวนะครับ ก็พอดีมาเจอ ต้น กาฝากอีกแล้วครับ กาฝากต้นกาฝาก ก่อนที่จะไปดูต้นกาฝากดูต้นไม้นี่ก่อนนะครับ ลุงพรจะบอกอะไร อันนี้คือต้นช้างเผือกนะครับ ต้นช้างเผือกลายเสือโคร่งเห็นไหมครับ สวยมากเลยครับต้นขาวต้นขาวมากเลยครับเห็นไหมครับ ขาวสวยมาก ลายเขาเห็นไหมครับ ก็มี กล้วยพัดแคละด่างก็มีนะครับพัดแคละด่างก็มี ก็เอื้องไม้นาด่างก็มีนะครับ เอื้องไม้นาด่างก็สวยอยู่เห็นไหมครับ ก็ต้นพญาเสือโคร่งก็มีนะครับเขาลายเหมือนกันนะครับ เขาลายเหมือนกันเห็นไหมครับ เขาลายเหมือนกัน แต่นี้เป็นช้างเผือกแต่นี้เป็นเสือโคร่ง เห็นไหมครับต้นก็จะเขียว ก้านใบก็จะเขียวเห็นไหมครับ ต้นเสือโคร่งมันผิดกับช้างเผือกช้างเผือกนี่ต้นก็จะขาวก้านใบนะครับ เห็นไหมครับก้านใบก็จะขาวสวยมากเลยนะครับ ก็กล้วยพัดด่างแคละ กล้วยพัดแคละด่าง กล้วยพัดด่างแคละกล้วยพัดแคละด่าง ก็มี จงอางโบราณก็มีนะครับต้นก็ลายสวยเห็นไหมครับ ก็มีต้นอะไร ช้างเผือกกลางดงก็มีหรือว่าลิ้นกระทิงนะครับช้างเผือกกลางดงนะครับอันนี้ช้างเผือกโบราณนะครับ ช้างเผือกโบราณนี่ดูต้นขาวก้านใบขาวแล้วก็ใบเขาเขียวมีจุดขาว เห็นไหมครับมีจุดขาว ก็เรียกว่าช้างเผือกโบราณนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดู โอ้เบโกเนีย เบโกเนียก็มีครับ เบโกเนียก็มีสวยอยู่นะครับสวยอยู่สวยอยู่ ไปดูครับกาฝาก ต้นกาฝากมะม่วงพรต้องขึ้นนะครับเพราะว่าเขาอยู่สูงนะครับ พรต้องขึ้น เห็นไหมครับ ขึ้นจาก <laughs> เอารถมาจอดใต้เลย นะครับ นี่ต้นอะไรอีก อันนี้น่าจะเป็นสาวน้อยปะแป้งหรือว่ายังไงเนาะ แต่พวกนี้อันตรายนะครับอันตราย อยู่บนต้นมะม่วงเห็นไหมครับ ต้นมะม่วงนี้ก็จะต้องตายเลยนะครับถ้ากาฝากขึ้น ครับเดี๋ยวไปดูนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือใบกาฝาก ใบกาฝากมะม่วง มีนิดเดียวนะครับแต่ว่ามันมีไม่เยอะเท่าไหร่มันก็หายากอยู่นะครับ มันอยู่บนต้นมะม่วงมีอยู่ รู้สึกว่าต้นนี้มีอยู่ต้นเดียวนะ ที่ลุงพรเจอ มันไม่ค่อยเจอนะครับแถวนี้มันหายากอยู่หายากอยู่นะครับแถวนี้หายากอยู่ เห็นไหมครับ ใบกำลังสดชื่นเลยอ่อนเลย มันจะแตกต่างกันนะครับกับใบมะม่วง จะแตกต่างใบมะม่วงเห็นไหมครับอันนี้คือใบของต้นมะม่วง อันนี้คือใบของต้นกาฝากก็จะเล็กกว่า นะครับ สรรพคุณเหรอ สรรพคุณของเขาเดี๋ยวผมเอาลงมาก่อนดีกว่า ผมจะต้องตัดแล้วนะครับผมต้องเอาลงมาแล้ว เดี๋ยวสรรพคุณค่อยมาพูดนะครับตัดลงมาก่อน เอาลงมาแล้วครับ เห็นไหมครับ กาฝากมะม่วงกำลังอ่อนดอกเขาก็มีนะครับเริ่มจะให้ดอกแล้วด้วย เริ่มจะให้ดอกแล้วด้วย สรรพคุณของเขานะครับ คนที่ว่าอะไรความดันโลหิตสูงนะครับ แก้ไมเกรนคนที่ว่าปวดหัวนะครับ คนที่ว่าปวดหัว ก็กินได้อยู่ นะครับเอาไปชงเป็นกาแฟนะครับ หรือว่าอะไรเขาเรียกเบาหวาน เบาหวานก็ใช้ได้อยู่นะครับ คนที่เป็นโรคเบาหวานก็ใช้ได้อยู่นะครับ ดีมากเลยครับตัวนี้ลุงพลก็เคยกินอยู่เมื่อก่อน ลุงพลก็เคยกินอยู่ นะครับ ไขมันเบาหวานนี้กินได้เลยนะครับ ลุงพลก็เคยกินอยู่ เอาไปตากนะครับเอาไปตากให้แห้ง ผสมไอ้นั้นก็ได้ครับถ้าจะให้กินให้ดีกว่า เอาไปฝานกับใบเตยหอมนะครับปนกันไปเลย แล้วก็ไปตากให้แห้งแล้วก็มาชงใส่ในน้ำร้อนตอนเช้าเช้าเวลาเรากินกาแฟนะครับหรือว่าคนที่ไม่กินกาแฟก็ กดน้ำร้อนมาสักแก้วหนึ่งนะครับแล้วก็หยิบใส่เอาใบ 5-6 ใบ ผสมกันเลยกับใบเตยหอมนะครับกลิ่นก็จะหอม แต่ก็เป็น ใบเตยหอมก็เป็นยาด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นยา อันนี้ก็กินกันไปได้เลย นะครับ ดีมากเลยครับเมื่อก่อนลุงพลก็เคยปวดหัวอยู่ ลุงพลก็เก็บเอาไปกิน นะครับเอาไปล้างนะครับเอาไปล้างให้สะอาดเลยนะครับ เอาไปล้างให้สะอาดนะครับ แล้วก็ฝานเล็กๆนะครับฝานเล็กๆฝานเล็กๆก็เอา มาชงกินกับน้ำร้อน นะครับ หรือว่าของคนบ้านคนที่ว่าเขามีเยอะๆอยู่ ก็ได้นะครับ ตัดเลยครับตัด เอาใบนี้ ไปต้มนะครับไปต้ม กับน้ำไปต้มกับน้ำแล้วก็เอาครั้นเอาน้ำมากินนะครับก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่คนที่สำหรับคนที่ว่าบ้านเขามีเยอะกว่า แต่ของพลนี่มีน้อยนะครับพลนี่จะเอาไปตากแห้งนะครับ เอาไปตากแห้งแล้วก็เอามาชงในน้ำร้อน กินได้ นะครับ แต่ว่าแถวอื่นนั้นเขาจะมีเยอะนะครับ แต่แถวบ้านลุงพรนี้มันมีน้อยอยู่นะครับกาฝากนี่หายากอยู่กาฝากมะม่วง เมื่อก่อนเรียกว่าตอนที่ลุงพรเด็กๆก็มีคนแก่ๆเขาไปเก็บนะครับ คนที่เขาก็ไม่สบายหนักๆเขาก็เก็บกาฝากบนต้นมะม่วงมะม่วงป่านะครับ แต่ไม่ใช่มะม่วงนี้ เป็นมะม่วงป่า อันนี้เป็นมะม่วงเบานะครับ เป็นมะม่วงป่า ผมมาต้มให้กินน้ำหายอยู่นะครับ แล้วโรคอะไรนั้นผมก็จำไม่ได้เพราะมันหลายปีเกินนะครับ แต่นี้ สรรพคุณก็มีเยอะหรอกนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้ว ลุงพลก็จำได้ไม่เยอะหรอกนะข้อมูลมัน อาจจะมีน้อย แต่ก็ กินได้ทุกคน คนที่ว่าอะไรเขาเรียก คนที่ยังไม่เป็นเบาหวาน กินเอาไว้ก่อนก็ได้ ไม่เป็นไร กินก็ได้ ไม่กิน ไม่ต้องรอให้เขาเป็นหรอกนะเราต้องกินดักไว้ก่อนก่อนที่เขาจะเป็นผมว่าแบบนั้นน่าจะดีกว่า นะครับ แบบนั้นน่าจะดีกว่า คนที่ว่าความดันโลหิตสูง หรือว่าเป็นโรคเบาหวานก็ดีนะครับไมเกรนแก้ปวดหัว คนที่ว่าปวดหัวปวดท้ายทอยนี่นะครับ ปวดหัวปวดท้ายทอยนี้ก็ กินได้นะครับ ก็ไม่เสียหายอะไรเลยนั่นแหละอย่างที่ลุงพลบอก เอาไปหั่นเป็นเล็กๆนะครับ หั่นเป็นเล็กๆหั่นเป็นเล็กๆ แล้วก็ ตากแดดให้แห้งผสมกันเลยครับกับใบเตยหอม นะครับ ผสมกับใบเตยหอมนี่กิน สุดยอดเลย แก้ปวดหัวแก้ไมเกรนได้ครับเมื่อก่อน คนที่ว่าเครียด คนที่ว่าเครียดก็เหมือนกันนะครับ ก็กินได้ ทำให้ความคิดแจ่มใสขึ้นมาได้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครได้รับชมนี้แล้วก็ โปรดวิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ บางทีข้อมูลของลุงพลอาจจะไม่ถึง แต่เราก็ว่าประสบการณ์ลุงพลก็เคยมีอยู่ เคยกินนะครับ ไม่ใช่ว่าเคยมีอะไร เคยกินอยู่แล้วก็หายด้วยนะครับ แก้ปวดหัว ตอนนี้ลุงพลก็เหมือนว่าคล้ายๆจะปวดหัวช่วงนี้นะครับ ก็ต้องหามากินอีก นะครับ หามากินได้นะครับ ก็ไม่เสียหายอะไรนะครับก็ไม่เป็นพิษเป็นภัยอะไร กินได้หมด นะครับ คนที่ว่าเพิ่งคลอดลูกใหม่ๆก็กินได้อยู่นะครับ กินได้อยู่ใบ เราอย่าไปกินให้มันเยอะกินให้แบบพอดีพอดีนะครับ ดอกนี้ก็กินได้นะครับ ดอกก็เป็นยาด้วยเหมือนกัน นี่ก็เก็บไปตากแห้งได้เหมือนกัน นะครับ ลำต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ กิ่งก้านนี้ได้หมดเลยนะครับ เอาไปหั่นเป็นเล็กๆๆๆๆๆนะครับ แล้วก็เอาไปตากแดดแห้งเหมือนกันนะครับ ผสมกันได้เลยทั้งใบทั้งก้านใบ นะครับทั้งกิ่งนี้ก็ได้ ถ้าดีที่สุดก็ที่หัวนี้มันดีที่สุดเลยนะครับ เพราะว่ากาฝากนี้มันมีดีอยู่เยอะ มันไม่เหมือนกับกาฝากรักนะครับไม่เหมือนกับกาฝาก คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ลุงพรทำ กาฝากมะกรูดอันนู้นก็เข้าไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่าที่กินนี้มันจะต้องเป็นกาฝากมะม่วงอย่างเดียว นะครับ ในโรคที่ลุงพรพูดถึงนี้ ต้องกินเฉพาะกาฝากมะม่วงอย่างเดียวนะครับ กาฝากอื่นนี้มันก็ไปอีกอย่างหนึ่ง นะครับ ไปทางด้านอื่น เหมือนมะกรูดมะนาวก็ไปทางด้านป้องกันสัตว์มีพิษ นะครับหรือว่ากาฝากมะขามกาฝากขนุนก็ไปสร้างด้านไปทางด้านคงกระพันอีกนะครับ ทางด้านคงกระพันมันก็แล้วแต่นะครับ อันนี้อยู่บนต้นมะม่วงเบานะครับ อยู่ต้นมะม่วง เมื่อกี้ก็สูงอยู่ควรต้องจอดรถ ใต้แล้วก็ขึ้นบน นั้นตัดไม่ถึงถ้าขึ้นบนกลัวมันหักตกลงมานะครับ มีมดแดงด้วยนะครับ กาฝากมะม่วงสรรพคุณที่ดีเยี่ยมนะครับ ก็หลายคนนำไปใช้อยู่นะครับ หลายคนนำมาใช้อยู่ อันนี้ใบแก่นี้เราต้องทำความสะอาดให้ดีนะครับเวลานั้นมันเวลาเราถ้าเราไม่ทำความสะอาดเราตากแห้งเวลาเรามากินนี่มันมีกลิ่นแปลกๆอยู่นะครับ มันมีกลิ่นที่ว่าไม่พึงประสงค์ที่น่าจะกินนะครับ แต่ตัวนี้ได้เลยนะครับ ต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับตากให้แห้งให้ดีด้วยนะครับตากแห้งดีด้วย ถึงจะปาด โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ ใครยังสงสัยอะไรอีกอย่างว่าไม่เข้าใจยังไงก็ทักถามมาได้เลยนะครับ ใต้คลิปหรือว่า ในคำอธิบายนะครับกดเข้าไปในคำอธิบายแล้วก็พิมพ์ถามมาได้เลยหรือว่าในคอมเมนต์ก็ได้ นะครับ เดี๋ยวลุงพรก็จะ ตอบกลับไปให้นะครับ ปรึกษาได้นะครับเรื่องกาฝากมะม่วงแก้โรคอะไรทำยังไงอะไรถ้าไม่เข้าใจก็โทรมาถามได้ทักมาถามได้เลยนะครับโอเคนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ลุงพรด้วยนะครับ เดี๋ยวลุงพรจะเอากลับไปทำ ตากแห้งนะครับเผื่อฝนไม่ตกวันนี้ช่วงนี้ฝนก็ตกบ่อยอยู่นะครับ ถ้าฝนไม่ตกก็ถ้าคนมีที่ว่ามีที่อบก็อบไปเลยก็ได้นะครับอบแห้งไปเลยก็ได้นะครับก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่มันให้แน่นอนนี่มันแดดนี่มันดีกว่านะครับ แต่ถ้ามีแดดดีๆนะช่วงนี้มันหน้าฝนนะแต่ ก็ต้องจำเป็น เพราะมันแก้ปวดหัวลุงพรก็ต้องการอยู่ด้วยพอดีลุงพรก็ปวดหัวอยู่หลายวันแล้วไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน นะครับ โอเคนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดตามให้ลุงพรด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหรือว่ามี อะไรของที่ว่าดีๆมีสาระมีประโยชน์ลุงพรก็จะนำมาเสนอให้ชมกันอีกนะครับโอเคนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเราที่นี้ก็สวัสดีครับผม